สวัสดีครับ สวัสดีทักทายพี่น้องแฟน เครื่องเสียงที่รักและเคารพทุกท่านนะครับอ้าววันนี้วัน ฝนตกพรำๆครับพี่น้องนะครับ อ้าวมีสินค้า อัปเดตนำเสนอ นะครับ เดี๋ยวเข้ามาชม กันเลยนะครับ ฝากพี่น้อง ทางร้านแม็กนัมซาวด์นะครับ รับซื้อเครื่องเสียงทั่วประเทศนะครับ ท่านใดที่ต้องการจะขาย ก็สามารถติดต่อเข้ามานะครับ คุยรายละเอียดกันแล้วก็ ทางร้านไปรับถึงที่นะครับ ขอเป็นแบบยกชุดนะครับ พี่น้องนะครับ แล้วก็ทางร้านของเรานะครับซื้อขาย ไม่มีเก็บเงินปลายทางนะครับ พี่น้องถามมาหลายคนเลยนะครับ ไม่มีเก็บปลายทางด้วยครับ แบบโอนเท่านั้นนะครับ โอนแล้วก็จะส่งนะครับ แล้วก็ท่านที่สะดวกมารับเอง อันนี้ก็จะดีมากเลยนะครับผม มาชมตู้ 18 นิ้วนะครับเดอะไน ตู้สวยมากครับพี่น้องนะครับ สวยนะครับใหม่ ใหม่มากครับ ใหม่มากนะครับ เขาเรียกตู้อะไรเนาะแบบนี้ผมก็ไม่ค่อย ถนัดนะ คล้ายๆ ออเดอร์นะครับออเดอร์6นะ ข้างในก็จะเฉียงเหมือน B พันนะครับเหมือน B พัน สวยนะครับนี่ใหม่มากนะครับ ซับผ้าอย่างดีด้วยครับข้างในนะครับ ข้างในซับผ้าอย่างดีเลยนะครับนี่นะครับ เสียงดีมากนะครับ ตัวนี้เสียงดีแล้วสภาพสวยนะครับ สภาพสวย สภาพสวยแล้วก็ข้างบนก็จะมี เขาเรียกอะไรนะ เอาไว้เสียบขาตั้งเนาะนะครับ มีเบ้ามีอะไรให้สวยๆเลยนะครับ ตู้สภาพใหม่มากครับพี่น้องครับ สภาพใหม่นะครับตะแกรงปั๊มสวยๆนะครับ ของเดอะไนนะครับ18 นิ้วนะครับ ตัวนี้มีเข้ามา4ใบเด้อพี่น้องนะครับ ตู้เปล่าสภาพสวยเลยนะครับนี่ ใบละ 2,200 บาทนะครับ ใบละ 2,200 บาทนะพี่น้องสวยมากนะครับ ส่วนตัวนี้ BB นะครับ BB 18 นิ้วนะครับ ด้านบนก็จะมี เขาเรียก เบ้าเสียบให้เหมือนกันนะครับ ตู้สภาพสวยเช่นเดียวกันครับ สภาพสวยนะครับ ตะแกรงปั๊มนะครับตะแกรงปั๊มไม้อัดแท้เด้อพี่น้องนะครับ ไม้อัดแท้นะครับตะแกรงปั๊มนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นฝาด้านหลังนะครับ สภาพสวยนะครับพี่น้อง สวยๆเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็น ฝาหลังครับฝาหลังแล้วก็สเปคคอนหลบฝนนะครับ ฝาหลังนะครับ มีเข้ามา4ใบพี่น้องสวยๆนะครับ10 BV 18 นิ้วตะแกรงปั๊มนะครับ BV ตู้เปล่าใบละ 1,850 บาทนะครับ ตัวนี้ 1,850 บาทเด้อพี่น้องนะครับ สวยงามนะครับ สวยงามนะครับ ตัวนี้จะเป็น rack ใส่อุปกรณ์นะครับพี่น้องนี่ เป็นของ PRK นะครับ PRK นะครับ สภาพ สวยนะครับพี่น้องนี่แบบนี้ครับนี่แบบนี้ครับนี่ ก็เอาไว้ใส่ตู้ได้นะใส่ตู้เสียงกลาง ใส่อุปกรณ์อะไรก็ได้ครับอันนี้ผมใส่กล่องกระดาษเนาะ <laughs> นะครับมีฝาปิดครบนะครับนี่ฝามันอยู่นี่เด้อนี่ นะครับนี่พี่น้องนี่ สวยนะครับสภาพสวยนะครับนี่นะครับ มีฝาปิดครบนะครับมี2ใบนะครับของ PRK นะครับ พี่น้องดูนะครับ อันนี้ไม่ใช่สนิมนะพี่น้องมันเป็นคราบกาวนะครับนี่ ลอกได้นะครับ เป็นคราบกาวนะครับ สภาพสวยครับของ PRK นะครับตัวนี้กล่อง อันนี้ประสงค์เนาะใส่อุปกรณ์ได้นะครับมี2กล่องนะครับนี่ สภาพก็ใหญ่ใหญ่พอสมควรนะครับใหญ่พอสมควรนะครับ ขายใบละ 1,900 บาทนะพี่น้องนะครับใบละ 1,900 บาทนะครับ มี2ใบเด้อนะครับ พามาชม ของดีครับ แอมคราวนะครับตัวนี้ Marcotec 5,000 รุ่น 5,000 VZ นะครับแท้ USA นะครับพี่น้อง ของแท้ตัวนี้สวยนะครับสภาพสวยนะครับ ชมด้านหลังนะด้านหลังเขาติด เพจติดอะไรมาให้อย่างสวยเลยครับพี่น้องครับ พี่น้องท่านใดสนใจตัวนี้ให้ไปพร้อมเพจนะครับ ให้ไปพร้อมเพจเลยนะครับ นี่นะครับ ครับ ทำมาอย่างดีเลยครับนี่นะครับ ข่าวแท้นะครับข่าวแท้นะครับ 5,000 นะครับรุ่น 5,000 นะครับ สภาพสวยนะครับ อ่ะ ตัวนี้ ขายที่ 35,500 บาทนะครับ แท่นนี้ 35,500 บาทพี่น้องไปดูราคาของใหม่นะเมื่อก่อนนี้ราคาน่าจะ 200,000 อัพนะถ้าจำไม่ผิดนะครับ 200,000 นะครับ 200,000 อัพนะครับเครื่องหนึ่งนะ นี่มือสองสภาพดีมากเลยนะครับ ขาย 35,500 บาทนะครับเฉพาะแอมนะครับ rack ก็ต่างหากเลยพี่น้องนะครับ rack ตัวนี้น่าจะเป็น 4U นะ 4U ไม่ลึก 17 ก็ 19เลยพี่น้องกะเอานะนี่ นะครับ rack สวยนะครับนี่ไม่ได้เช็ดเลย นะครับสภาพสวยนะครับนี่ มีฝาปิดครบนะครับ rack 4U นะครับลึกน่าจะ 17 หรือ 19 ประมาณนี้พี่น้อง นี่ฝามันนะครับ ฝามัน rack 2,200 บาทครับพี่น้องนะครับ rack 2,200 บาทนะ สวยนะครับนี่ rack 2,200 บาทนะครับ เอาตัวไหนก่อน วันนี้ บีม230นะมีตัวเดียวครับพี่น้องมีตัวเดียว ตัวนี้ไม่มี rack ให้เลยนะครับไม่มี rack นะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับนี่นะครับอันนี้ผมตั้ง set auto ไว้นะครับ ตั้ง auto ไว้นะครับ แสงก็แรงดีนะครับผมนะครับนี่ ขาย 1,700 บาทครับพี่น้องเอ้า ไม่มีกล่อง rack นะครับนี่เฉพาะ beam เอาไปตั้งเล่นโชว์หน้าบ้านก็ได้ครับนี่เสียบไฟเล่นก็ได้เอา 1,700 บาทครับนี่ ใช้งานได้ปกติเด้อพี่น้องนี่ บีม230ครับนี่ นะครับ ของยี่ห้อนี้นะ ยี่ห้ออะไร1,700 บาทนะครับ ครับมาต่อที่ หม้อดึงไฟนะครับเจริญสุขนะเจริญสุข100 แอมป์นะครับพี่น้อง ตัวนี้จะเป็นเขาเรียกอะไรนะกึ่งอัตโนมัตินะครับนี่นะครับ จะเป็นกึ่งอัตโนมัตินะครับถ้าเราใช้งานอยู่นะครับถ้าไฟมันเกินนะ ตัวนี้ก็จะตัดกลับมาคืนให้เรานะครับอยู่ที่220นะครับ ถ้าไฟมัน หมายถึงว่าถ้าไฟตกกรณีไฟตกเราใช้งานไปนะครับแล้วเราก็บิด step ขึ้นมา ให้มันไปที่203 204เนาะ พอไฟขาเข้ามันเกิน ดึกๆไฟจะมา กลับมาคืนปุ๊บตอนนี้ก็เราไม่ต้องบิดนะพี่น้องเราไม่ต้องกลัวว่าเครื่องเราจะพัง มันเป็นเขาจะตัดไฟให้เราอัตโนมัตินะครับผมนะครับ100 แอมป์ครับตัวนี้ของใหม่แพงนะครับ ของใหม่น่าจะอยู่ที่ น่าจะเกือบ 20,000 นะผมเช็คราคาดูนะ ของใหม่ราคาอยู่เกือบ 20,000 ครับใน 19,000 กว่า 20,000 อ่ะตีไป 20,000 นะครับสภาพดีด้วยพี่น้อง มีบินตรงนี้นิดนึงนะ ไม่บินหรอกนี่รอยน่าจะรอยใส่เหล็กนะตรงนี้นะครับ สภาพสวยนะครับนี่100 แอมป์นะครับ นี่นะครับ ด้านหลังนะครับนี่ พัดลมจะทำงานก็ต่อเมื่ออุณหภูมิความร้อนมันเพิ่มนะครับจะทำงานตอนที่ เมื่อเราใช้ไปนานๆถ้าเกิดความร้อนขึ้นมาอุณหภูมิพัดลมจะทำงานตามปกตินะครับตามงานอัตโนมัตินะครับถ้ามีความร้อนนะครับ ก็มีแค่ตำหนิตรงนี้ฝาแตกนะเนาะไปเปลี่ยนเอาได้นี่ ฝาปิดแบบนี้เนี่ยมันแตกครั้งหนึ่งนะครับ เอาตัวนี้ ใครอยากได้หม้อดึงไฟ แบบกึ่งอัตโนมัติแบบนี้นะครับ100 แอมป์นะครับคงเจริญสุขนะหม้อแปลงแท้ 100% นะครับ ตัวนี้ขาย 7,900 บาทพี่น้องนะครับของใหม่เกือบ 20,000 นะ มือสองสภาพดีเลยนะครับ 7,900 บาทอ่ะราคานี้ให้ไวครับ 7,900 บาทนะครับผม ชุดสายลำโพงก็มีด้วยพี่น้องแต่ว่าผมขออภัยผมยังไม่ได้เช็คนะมีเยอะอยู่นะ ก็พี่น้องใกล้ๆสะดวกแวะมาดูได้นะครับ มาดูดอกลำโพงนะครับ18 นิ้ว Soundtech นะครับ Soundtech นะครับตัวนี้ รุ่น1899นะครับตัวนี้ แม่เหล็ก2ชั้นเลยพี่น้องนะแม่เหล็ก2ชั้นนะครับ สภาพสวยกริบครับนี่ เจ้าของบอกว่าเปิดฟังแค่ในบ้านเองนะครับไม่เคยออกงานเลยนะครับไม่เคยใช้งานหนักเลยนะครับ เปิดฟังในบ้านนะครับ มีเข้ามา4ดอกครับพี่น้อง สภาพดอกกริบมากเลยสวยนะครับ เดิม เดิมสวยกริบเลยนะครับ4ดอกเลยพี่น้องไม่ได้เช็ดนะฝุ่นจับ สวยมากครับเงาวับเลยนะครับ แม่เหล็กใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ2ชั้นนะครับโครงรอ แน่นๆนะครับ เอา ราคาพิเศษดอกละ 2,200 บาทพี่น้อง คุ้มมากครับดอกละ 2,200 บาทนะ นี่ นะครับผม ซาวเทคนะครับดอกละ 2,200 บาทนะครับ12 นิ้วซาวเทคอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้ก็ใหม่กริบเหมือนกันนี่พี่น้อง โครงรอเดอร์นี่สวยๆนะครับนี่สวยๆเลยนะครับนี่ นะครับ นี่ รุ่นนี้นะครับนี่ ซาวเทครุ่น PI 999นะครับตอง9นะครับ Made in Thailand นะครับโครงหล่อ เสียงดีนะครับเสียงดีของใหม่น่าจะอยู่ที่ดอกละ 2,000 นะถ้าผมเช็ค ราคาของใหม่อยู่ดอกละ 2,000 นะครับ เอาวันนี้ขายดอกละ 1,000 บาทพอพี่น้อง เดิมสวยนะครับดอกละ 1,000 บาท ลดไปครึ่งราคาเลยนะครับเหมือนได้ของใหม่เหมือนกันนะเนี่ย สวยๆครับนี่เดิมๆนะครับ 1,000 บาทนะครับ NPE 12 นิ้วโครงหล่อเด้อพี่น้องนี่นะครับ รุ่น 1299 นะครับ ตัวนี้ของใหม่น่าจะอยู่ที่พันกว่านะพันเท่าไหร่ไม่แน่ใจ 1,400 1,500 ประมาณนี้หรือเปล่านะ เอามือสอง ลดราคา ดอกละ เอาดอกละ750พอพี่น้องโครงหล่อนั่นนี่ NPE เดิมๆครับเดิมๆนะครับ เดิมๆเลยนะครับเดิมๆเลยนะครับ ดอกละ750 บาทนะครับพี่น้องนะครับราคานี้ผมว่ามันคุ้มนะนี่ คุ้มมากเลยครับ อย่างอื่นก็มีเยอะอยู่นะครับนี่ดอกลำโพงนะครับที่ผมยังไม่ได้ลงราคาได้มัน ผ่านๆเอาเนอะพี่น้อง เพราะว่าลำโพงมันหนักเนาะเราส่งมันลำบาก อยากให้มารับเองนะครับดอกลำโพงนี่ตู้ลำโพงนี่ครับ อันไหนพอส่งได้ก็ส่งเนาะครับเนาะ ครับ JBL นะครับตัวนี้น่าจะขนาดน่าจะประมาณ50นะใหญ่อยู่นะครับนี่ เท่ากับน่าจะตัวเท่ากับพอๆกับคอม50นะ ไม่รู้เทหรือเปล่าอันนี้ผมไม่การันตีพี่น้องนะครับนี่ตามนี้นะครับนี่ ใช้งานได้ปกตินะครับเสียงใสซิบเลยนะครับนี่ นะครับนี่ JBL นะครับมี4ตัว นะครับ4ตัวสวยกริบเลยครับพี่น้องนะครับพร้อมปากนะครับ น่าจะปาก8 8 คูณ 8ได้พี่น้อง นะ4 4อ่ะปาก8 คูณ 8พร้อมปาก8 คูณ 8ขายพร้อมปากตัวละ700 บาทครับพี่น้องครับ ตัวละ700 บาทนะ JBL เสียงแหลมนะครับนี่ สวยๆนะครับใช้งานปกติเลยนะครับ ตัวละ700 บาทนะครับ ไปทางไหนต่อ ก็ อุปกรณ์ก็ค่อนข้างมีเข้ามาเยอะอยู่ครับช่วงนี้พี่น้อง นะครับก็บางทีก็ลงรายละเอียดไม่ครบนะครับก็ ถ่ายผ่านบ้างติดไปบ้างอะไรก็พี่น้องสนใจตัวไหนที่มันติดรูปติดภาพไปบ้างก็ สอบถามกันมาเข้ามาได้นะครับหรือท่านใดที่สามารถเข้ามาดูที่ร้านได้ก็อันนี้ก็จะดีมากเลยนะครับ เอาตัวนี้ ก็ใหม่กริปเหมือนกันนะครับนี่ MyNPE นะครับจะเป็นรุ่น SX 2500นะครับตัวนี้มีคอร์ส วัสภาพสวยนะครับนี่พี่น้องฝุ่นนะนี่ ไม่ได้เช็ดนะใหม่กริปนะครับนี่ใหม่กริปเลยนะครับ ดูด้านหลังนะพี่น้องตัวนี้สวยนะครับนี่ มีคอร์สตัดความถี่ข้างหลังให้ด้วยนะครับนี่ มีคอร์สตัดความถี่ให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ขับเสียงกลางแหลมนี่ใสๆเลยนะครับผมนะครับ12 นิ้ว15 นิ้ว เสียงชัดๆใสๆนะครับเสียงดีนะครับตัวนี้นะครับ เอา ขายราคา 3,500 บาทพี่น้องนะครับ ของใหม่น่าจะอยู่ 6-7 พัน 8,000 นะถ้าจำราคาไม่ผิดนะประมาณนี้นะครับแล้วแต่ร้านเขาขายเนาะ เอาราคาลดพิเศษสวยนะครับนี่สวยเก็บเลยนะครับเดิมสวยมากนะครับ เอาไปเช็ดฝุ่นเอาเอง <laughs> เดี๋ยวผมเช็ดให้ก็ได้นะครับ เอา 3,500 บาทพี่น้องราคานี้โอ้โหผมว่าคุ้มสุดๆเลยนะครับ 3,500 บาทนะครับ15 นิ้วพี่น้องเผื่อท่านใดหา BM 315 นิ้ว มี4ดอกนะครับ4ดอกเดิม ดอกเดิมๆนะครับดอกเดิมๆ4ดอกเลยนะครับ ดอกละ 1,450 บาทนะครับ 1,450 บาทนะครับ มาดูตู้พร้อมใช้งานนะตู้พร้อมใช้งาน12 นิ้วนะครับตัวนี้ เดี๋ยวให้ชมตู้กันสวยนะครับตู้สวยมากนะครับ ตู้สวยมากนะครับ ชุดแขวนโรงงานนะครับตะแกรงปั๊มนะครับ ด้านหลังจะเป็นเพจหลบฝนนะครับ พร้อมเฟรมนะครับ ไปตั้งได้แขวนได้นะครับพี่น้องนะครับ ตั้งได้แขวนได้นะครับ อ้าว ผมถามว่าทำไม2ใบบนกับ2ใบล่างไม่เหมือนกัน เหมือนกันครับ ตัวบนเนี่ยฟิลเตอร์มันยังไม่หลุดนะฟิลเตอร์ยังไม่หลุดนะครับ อันนี้ก็เกือบหลุดแล้วนี่เห็นไหมนี่มันยุ่ยๆนะครับ ส่วนตัวนี้ผม แกะฟิลเตอร์ออกม้วนยัดไว้ข้างในนี้เด้อนี่ยัดไว้ข้างใน พี่น้องเอาไปก็เอาไปกางออกแล้วแปะกาวเอาใหม่นะครับ มันยุ่ยนะครับ มันร่อนแบบนี้นะมันถ่ายรูปไม่สวยผมก็เลยแกะออกเลยนะครับให้เห็นไส้ในไป นะ ตัวนี้12นิ้วสภาพใหม่มากครับดอกเดิมๆนะครับน่าจะเป็นดอกโครงปั๊มนะครับพี่น้องแหลมตองแปด แบบนี้นะครับนี่นะครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับเสียงดีนะครับเสียงดีพร้อมใช้งาน ตู้เป็นค่ายดีเค้นนะครับตะแกรงปั๊มสวยๆ ตู้ใหม่มากครับดอกก็ใหม่หมดเลยนะครับสวยนะครับ มือสองนะครับสวยๆนะครับนี่ใหม่มากนะครับ อ่ะท่านใดสนใจใบละ 2,700 บาทใบละ 2,700 บาทนะครับ พร้อมใช้งานนะพี่น้องนะครับพร้อมดังเลยนะครับนี่ ซื้อ4ใบก็จะได้ชุดเฟรมไปด้วยนะครับแขวนได้เลยนะครับตั้งได้เลยนะครับ ถ้าพี่น้องซื้อ2ใบก็ได้แค่ตู้ไปเนาะ อ่ะใบละ 2,700 บาทครับพี่น้องราคานี้ไม่ต้องคิดมากนะครับ จัดเลยนะครับ ตู้แขวนอีกชุดหนึ่งตัวนี้เป็นตู้เปล่านะพี่น้องแกะดอกออกไปแล้ว สวยเหมือนกันนะนี่นะครับตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์ สวยๆนะดูข้างใน แกะให้ดูกันข้างในใบหนึ่ง อ้าวนะครับ ข้างในก็จะใส่ปากประมาณนี้นะครับน่าจะเป็นปาก9x9มั้งนี่นะประมาณนี้ นะครับไม่อัดแท้ด้วยพี่น้องนะครับ สวยนะครับตู้สวยนะครับ ชมด้านข้างด้านหลังนะครับนี่สวยๆนะครับนี่ ชุดแขวนโรงงานนะครับชุดแขวนโรงงาน นะครับ สวยๆนะครับนี่ตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์ อ่ะตัวนี้ ใบละตู้เปล่านะใบละ 1,500 บาทนะครับ ใบละ 1,500 บาทนะครับ สนใจแวะมาดูมาชม นะครับผมสวยๆนะครับ นะครับ 1,500 บาทซื้อ4ใบก็จะได้เฟรมไปด้วยนะครับ มีเฟรมให้ด้วยไปตั้งได้แขวนได้เลยนะครับพี่น้อง 1,500 บาทนะครับตู้เปล่าครับผม ครับมาดูตู้18นิ้วตัวนี้ก็สวยนะครับพี่น้อง อันนี้คราบฝุ่นนะครับไม่ได้เช็ดตู้ สภาพสวยมากนะครับ เป็นน่าจะเป็นทรงเจบินเล็กนะพี่น้องชอบใบเล็กๆนะครับ18นิ้วใบเล็กๆ ตะแกรงปั๊มนะครับนี่สวยๆเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะมีแค่2ใบนะครับพี่น้อง2ใบนะครับ2ใบ นี่สวยนะครับอุ้มได้เลยนะครับใบเดียวนี้เราอุ้มคนเดียวได้นะครับ ด้านหลังก็สวยนะครับนี่ นะครับ อ่ะตู้เปล่า18 นิ้วตะแกรงปั๊มนะครับสวยๆนะครับ เป็นทรงเจบินนะครับพี่น้องนะครับ พอร์ตลมจะอยู่ด้านล่างนะครับ ตู้เปล่าใบละ 1,700 บาทนะครับพี่น้องตัวนี้นะครับใบละ 1,700 บาทนะครับสวยนะครับตู้สวยนะครับพี่น้องสวยมากเลย ตัวนี้ ดอก Challenger นะครับ 1,200 วัตต์นะครับตัวนี้ ดอกมือสองนะพี่น้องแต่ว่าสภาพมือหนึ่งนะครับ สภาพเหมือนของมือหนึ่งเลยนะครับ 99% อ่ะ มือสองของใหม่แพงนะ 4,000 กว่าบาทนะ มือสองขาย 3,300 บาทเด้อพี่น้องตัวนี้ สวยนะข้างในสวยมากนะครับดอกเหมือนของใหม่เลยนะครับ สวยนะครับก็ขายที่ ดอกละ 3,300 บาทนะครับ 3,300 บาทประหยัดไปเยอะครับพี่น้องซื้อใหม่ 4,000 กว่าบาทนะ 4,000 กว่านะครับ อันนี้ขายแค่ 3,300 บาทนะครับ พร้อมกล่องแบบนี้เลยนะครับ Challenger 18 นิ้วนะครับมี ตัวนี้จะเป็นรุ่น 1,200 วัตต์นะครับรุ่น 650 EL นะจะเป็นรุ่น 1,200 วัตต์นะครับตัวนี้นะครับ สนใจก็แวะมาดูมาชมครับผม มาดูขาตั้งลำโพงนะครับพี่น้องนะครับ ขาตั้งลำโพงตัวนี้เป็นของใหม่นะครับพี่น้องนะครับของใหม่ยังไม่ได้ใช้งานนะครับ ของใหม่เลยนะครับพี่น้องนะครับ แข็งแรงทนทานครับพี่น้องนะครับ ขาตั้งลำโพง มี2ตัวครับนี่พร้อมกล่องเลยนะครับนี่ผมแกะออกมาถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ ขาตั้งลำโพงนะครับมี2ตัวนะครับพี่น้องมี2ตัวอ่ะ คู่นี้ขาย650 บาทนะครับพี่น้องนะครับ2ตัวนะ650 บาทนะพี่น้องนะครับของใหม่ด้วยนี่ ขายคู่ละ650 บาทนะครับ อ่ะราคานี้ก็น่าจะคุ้มอยู่นะพี่น้องของใหม่นะครับ650 บาทนี่กล่องยังอยู่เลยครับยังไม่ได้ใช้งานนะครับ650 บาทขาตั้งตู้ลำโพงนะครับผม มาดูแอม นอกอีกตัวหนึ่งนะครับพี่น้องตัวนี้ สภาพสวยนะครับฝาปิดสวยๆเลยนะครับ แบรนด์นอกครับอเมริกาแท้นะครับ ตัวนี้ Lux Sonic Solution นะครับ Lux นะครับตัวนี้ แอมนอกนะครับพี่น้อง MA 8200นะครับตัวนี้หม้อแปลงลูกใหญ่ๆ2ลูกนะครับ ลูกใหญ่ๆ2ลูกนะครับ เป็นแอมนอกนะครับพี่น้องครับอุปกรณ์ข้างใน ชุดปลั๊กขยายเดิมนะครับ ใส่นี้แน่นเปี้ยเลยข้างในครับข้างในใส่แน่นนะครับ แน่นนะครับ เสียงดีมากนะครับแอมนอกครับผมบอกเลยว่าเสียงดีนะครับ ตัวนี้ขับเบสได้เลยนะครับขับเบสข้างละ2ดอกได้สบายครับแน่นๆเลยนะครับ เสียงกลางแหลมนี่ชัดใสนะครับหนานะครับ มาดูด้านหลังนะครับพี่น้องนะครับ แอมนอกผมบอกเลยว่าเสียงดีแน่นอนนะครับ ด้านหลังนะครับที่เปลี่ยนแปลงมาก็คือนะครับ เขาเปลี่ยน volume มาใหม่นะครับ volume นะครับ แอมตัวนี้ volume อยู่ด้านหลังด้วยพี่น้องไม่ต้องตกใจว่าข้างหน้าเปิดยังไงเนาะ volume อยู่ด้านหลังนะครับ volume อยู่ด้านหลังนะครับเขาเปลี่ยน volume ให้ ใช้งานได้เลยปกตินะครับ แล้วก็ช่องลิงก์นะครับช่องลิงก์ น่าจะถอดออกนะไม่แน่ใจเจ้าของเดิมถอดออกทำไมเนาะนี่ นะ ก็เลยได้ขา in นะครับก็ใช้งานได้ปกติไม่มีปัญหาใดๆนะครับ โหมดทุกโหมดใช้ได้นะครับ โหมดทุกโหมดใช้ได้เลยนะครับเครื่องเดิมๆนะครับข้างในเดิมๆนะครับ ก็จะมีเปลี่ยนแปลงชุด volume ตรงนี้มาหน่อยนะครับ ก็ใช้งานได้ปกติครับไม่มีปัญหานะครับไม่มีผลอะไรนะครับ ท่านใดที่ชอบสายนอกนะแอมนอกนะ ตัวนี้หนักนะครับหนักหลายกิโลเลยนะครับหนัก สภาพสวยด้วยนะครับ เอา ขายราคา 6,900 บาทพี่น้องนะครับราคานี้คุ้มสุดๆนะครับ 6,900 บาท ของใหม่ไปสืบหาดูแพงแน่นอนนะครับ รุ่นนี้นะครับ ของนอกแท้ USA นะครับตัวนี้นะครับ หม้อ2ลูกด้วยพี่น้องนี่ นะครับ2ลูกใหญ่ๆนะครับ ใส่ในข้างในแน่นเปี้ยหมดเลยนะครับ เอา 6,900 บาทพี่น้องราคานี้สุดๆคุ้มๆนะครับ จัดเลยครับผม ครับมาดูแอมนอกอีกตัวหนึ่งนะครับก็ตัวนี้จะเป็น Cerwin Vega นะครับตัวนี้เป็นรุ่น CV 500นะครับตัวนี้สภาพเดิมสวยนะครับพี่น้องนะครับ Cerwin Vega CV 500นะครับตัวนี้ สภาพเดิมสวยนะครับ หนักนะครับ หนักมากเลยนะครับพี่น้อง จะมาชมด้านหลังนะครับ อ้าว โอ้ย นะครับ เจ้าของซื้อมาใช้งานโอ้โหจัดใส่เพจอย่างสวยอย่างดีเลยนะครับนี่ เอา แอม เฉพาะแอมนะครับพี่น้องนะครับเฉพาะแอมนะครับ เพจนี้ไม่ได้รวมเพจนะครับ ไม่ได้รวม rack นะฮะเฉพาะแอม 12,500 บาทนะครับพี่น้องราคานี้คุ้มมากนะครับ 12,500 บาทนะครับก็ rack ก็เหมือนเดิมนะครับ rack ตัวเดียวกับคาวเมื่อสักครู่นี่แหละนะครับ rack สวย 2,200 บาทนะครับ rack 2,200 บาทนะครับ แอม Cerwin Vega นะครับรุ่น CV 5000นะครับ ตัวนี้ 12,500 บาทครับพี่น้อง